อยู่ชั้นอะไรคะ
มสี่ค่ะ
เอ่อระยะทางไปกลับจากบ้านมาโรงเรียนกี่กิโลคะ
ประมาณ กิโลกว่าๆครับ
ค่ะ
สองสาม
น้องชื่ออะไรคะเอ้ยไม่ใช่เอาใหม่
หนึ่งสองสาม
น้องอยู่ชั้นอะไรคะ
มห้าครับ
เอ่อระยะทางไปกลับจากบ้านมาโรงเรียนกี่กิโลคะ
สี่กิโลครับ
ขอบคุณค่ะ
มอะไรคะมสองค่ะ ระยะทางไปกลับจากบ้านมาโรงเรียนกี่กิโลคะสิบห้ากิโลค่ะ
อยู่มหก
ระยะทางไปกลับจากบ้านไปโรงเรียนกี่กิโลคะ
สามสิบโล
น้องอยู่มอะไรคะ
มสองค่ะ
ระยะทางไปกลับจากบ้านกี่กิโลคะ
สิบกิโลค่ะ
มอะไรคะ
มหนึ่งทับสี่ค่ะ
ระยะทางไปกลับจากบ้านมาถึงโรงเรียนกี่กิโลคะ
สี่กิโลค่ะ
ระยะทางจากบ้านมาโรงเรียนกี่กิโลคะ
สิบกิโลค่ะ
อะไรคะหนึ่งทับสามค่ะ ระยะทางไปกลับจากบ้านมาโรงเรียนกี่กิโลคะ
ประมาณห้าถึงหกกิโลค่ะ
ห้ากิโลค่ะขอบคุณ
น้องอยู่มอะไรคะ
มสองครับ
ระยะทางจากบ้านมาโรงเรียนกี่กิโลเมตรคะ
สิบกิโล
น้องอยู่มอะไรคะ
มสี่ค่ะมสี่
ระยะทางไปกลับจากบ้านกี่กิโลคะ
เจ็ด หกค่ะ
น้องอยู่มอะไรคะ
อยู่หนึ่งครับหนึ่ง
เอ่อระยะทางจากบ้านมาโรงเรียนกี่กิโลคะ
สาม
ห้าสิบโลครับ
จ
น้องอยู่มอะไรคะ อยู่สามหนึ่งระยะทางไปกลับจากบ้านถึงโรงเรียนกี่กิโลคะสิบกิโลขอบคุณค่ะ
ำสาม
น้องๆอยู่มอะไรคะมสามค่ะมสามหนึ่งต้นระยะทางจากโรงเรียนไปกลับบ้านนี่กี่กิโลคะสิบห้ากิโลค่ะสิบกิโลค่ะขอบคุณค่ะ
น้องอยู่มอะไรกันคะ
มสี่ค่ะ
ระยะทางจากบ้านมาโรงเรียนกี่กิโลคะ
หกกิโลค่ะ เอ่อแปดกิโลค่ะ
มหกครับ
ระยะทางไปกลับกี่กิโลคะ
ยี่สิบกิโลครับ
แอมดุเจอก่อน
น้องๆอยู่มอะไรคะมหนึ่งค่ะมหนึ่งระยะทางจากบ้านไปโรงเรียนกี่กิโลเมตรคะสามกิโลค่ะสี่ค่ะ น้องอยู่มอะไรคะมสามสามค่ะ ระยะทางไปกลับจากบ้านที่โรงเรียนกี่กิโลเมตรคะยี่สิบกว่า
คะมสามทับสามค่ะระยะทางไปกลับจากบ้านไปโรงเรียนกี่กิโลคะประมาณสามถึงสี่
ใครอะใครนะ
เออ
น้องอยู่มอะไรคะ
มหนึ่งค่ะ
ระยะทางไปกลับกี่กิโลเมตรคะ
ห้ากิโลค่ะหกกิโลค่ะ
ชั้นอะไรคะมห้าค่ะ ระยะทางจากบ้านไปกลับมาโรงเรียนกี่กิโลเมตรคะสิบหกค่ะ
เรื่องเพชรค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ้านไปกลับมาโรงเรียนกี่กิโลเมตรคะหนึ่งกิโลเมตรค่ะ ขอบคุณค่ะ
สองพันสาม
ระยะทางจากบ้านไปกลับมาโรงเรียนกี่กิโลเมตรคะ
สิบโลค่ะสี่สิบสองกิโลเมตร
ขอบคุณค่ะค่ะอยู่ชั้นอะไรคะ
อยู่ชั้นม ห้าทับสามครับ
ระยะทางจากบ้านไปกลับมาโรงเรียนกี่กิโลเมตรคะ
ประมาณสิบสามกิโลครับ
ขอบคุณค่ะ
มหกครับระยะทางจากบ้านไปกลับโรงเรียนกี่กิโลครับ
เก้ากิโลครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อยู่ชั้นอะไรครับ
มหกค่ะ
ระยะทางจากบ้านไปโรงเรียนกี่ไปกลับกี่กิโลครับ
แปดกิโลค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ อยู่ชั้นอะไรครับ
คนที่ออกแบบ
ระยะทางจากบ้านไปกลับโรงเรียนกี่กิโล
ทำงานอยู่เลยไม่ต้องลงมา
ขอบคุณครับ
อยู่มหกครับ
ระยะทางจากบ้านไปกลับมาโรงเรียนกี่กิโลเมตร
ห้ากิโลครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ อยู่ชั้นอะไรคะ
มสองครับ
ระยะทางจากบ้านไปกลับมาโรงเรียนกี่กิโลเมตรคะ
สามโลครับหกสิบค่ะ
ครับมอะไรครับ
อยู่มหกครับ
ระยะทางจากบ้านไปกลับโรงเรียนกี่กิโลเมตรครับ
อ่าสิบสองกิโลเมตรครับสิบสองกิโลเมตร
ขอบคุณครับ
ครับ
อยู่ชั้นอะไรคะ
มหกครับ
ระยะทางจากบ้านไปกลับมาโรงเรียนกี่กิโลเมตรคะ
ห้าโลครับ
ขอบคุณค่ะ อยู่ชั้น <laughs> เอาไปอยู่ชั้นอะไรคะ
มสอง
ระยะทางจากบ้านไปกลับมาโรงเรียนกี่กิโลเมตรคะ
ยี่สิบกิโล
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ชั้นอะไรคะ
อยู่มหกทับสาม
ระยะทางจากบ้านไปกลับมาโรงเรียนกี่กิโลเมตรคะ
ยี่ยี่สิบกิโลเมตร
ขอบคุณค่ะ
มหกครับ ระยะทางไปกลับจากบ้านมาถึงโรงเรียนกี่กิโลครับสิบกิโลครับ ครับ
ค่ะ อยู่ชั้นอะไรคะ
มหกครับ
ระยะทางจากบ้านไปกลับมาโรงเรียนกี่กิโลเมตรคะ
ยี่สิบกิโลเมตรครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ อยู่ชั้นอะไรครับ
มหกค่ะ
ระยะทางจากบ้านมามาโรงเรียนกี่กิโลเมตร
ยี่สิบแปดกิโลค่ะ
ขอบคุณครับ